เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 80 วันนี้ ก็ขอกล่าวในเรื่องของธรรมชาติ การเข้าร่วมทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน ธรรมชาติของการเข้าทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมเป็นอย่างไร ก็คือทุกท่านที่เข้ามานั้นย่อมเจออุปสรรค ขวากหนามต่างๆเข้ามาหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวผู้เข้าภารกิจเอง หรือเรื่องราวที่เข้ามาหาโดยไม่ได้ คาดคิดมาก่อน ที่เข้ามาแล้วมีผลทำให้ทำภารกิจนั้นได้ยากลำบากยิ่งขึ้น เป็นอุปสรรคต่างๆนานา บางท่านตอนเข้ามาครั้งแรกดูเหมือนจะง่าย แต่เมื่อดำเนินไปแล้วประมาณ 2-3 วัน กลับเจออุปสรรคมากมาย กีดขวางเข้ามา นานานับประการ และก็เริ่มทำภารกิจได้อย่างยากเย็น ยิ่งนัก บางคนก็มีสภาวธรรมของชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆ แต่เมื่อเข้ามาสู่ภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมแล้ว ชีวิตก็เริ่มยุ่งยากลำบากและซับซ้อนยิ่งขึ้น จึงเป็นภาวะธรรมชาติของการดับเพลิงเจ้ากรรมนั่นเอง จึงไม่ใช่เรื่องง่ายหรือเรื่องที่ปฏิบัติได้แบบสบายๆ แต่สุดท้ายแล้วผู้ที่สามารถฝ่าฟัน ทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมจนประสบความสำเร็จนั้น ก็คือผู้ที่มีความพิเศษในดวงจิตคือมีความอดทน และก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเป้าหมาย และก็ฝ่าฟันทำไปจนสำเร็จ ทุกคนทุกดวงจิตย่อมเจออุปสรรค ก็คือสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ผูกปมได้ทำกับดักไว้แล้วทั้งสิ้น ซึ่งเป็นผู้กระทำไว้เอง ร่วมด้วยกับมีดวงจิตอื่นในฝ่ายตรงข้าม ที่ไม่ปรารถนาให้เราได้ดี หรือให้เรานั้นออกจากวัฏสงสาร หรือให้ไม่ให้เรานั้นสามารถออกจากเวรกรรมของเราได้ ก็จะเข้ามาขัดขวางต่างๆนานา เพราะฉะนั้นธรรมชาติของการดับเพลิงเจ้ากรรมจึงเป็นเรื่องที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานานานับประการทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นในรูปแบบต่างๆเช่นบางคนนั้นก็อยู่แบบสบายๆแต่เมื่อเริ่มทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมฟังธรรมะเพียงเล็กน้อยก็หลับไปเลย และต้องมาฟังซ้ำอยู่หลายรอบมากบางท่าน ฟังหลับฟังหลับเป็น10รอบก็มี บางท่านนั้นพยายามส่งการสวดพระคาถาพุทธจิตตะมาให้ทานตะวันอัดยังไงก็หลุดกดยังไงก็ไม่ติด กดได้กดหน่อยก็หายไป ต่างๆนานา มีอุปสรรคให้เกิดขึ้นได้เห็นกับตัว ซึ่งมีคำที่เขากล่าวว่า ย่อมเจอได้ด้วยตนเองเท่านั้น และก็นี่คือธรรมชาติของการดับเพลิงเจ้ากรรม ก็จะเล่าเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ให้สำหรับผู้ที่ได้เข้ามา ทำภารกิจจะได้รู้สถานการณ์ล่วงหน้าว่าอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาท ให้ มีดำรงสติและก็ฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้ สำหรับผู้ที่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆที่หลายคนเขาทำการสรุปธรรมะ ทานตะวันขอบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายเลยในแต่ละท่านที่สามารถที่จะสรุปธรรมะออกมาได้มีอุปสรรคขวากหนามต่างๆนานาที่เรานั้นมองไม่เห็นบางท่านต้องมานั่งฟังแล้วฟังเล่าหลายเที่ยวนักบางคนกว่าจะสรุปได้ก็ตี 3ตี 1ตี 2ตี 3เลยเที่ยงคืนกันไปแล้วก็มี บางท่านก็ตาก็มัวมองไม่เห็น อัดแล้วเสียงหลุดเสียงหายไปอีกอย่างนี้นะครับ ต้องมาพากเพียรที่จะทำส่งมาให้ได้ หลายรูปแบบ แล้วก็ยิ่งเวลาไปทำภารกิจแล้ว บางคน จะไปถวายสังฆทานถวายเสร็จสุดท้ายก็ลืมถ่ายรูป จะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนมากและก็ไม่ได้ว่าทำกันได้อย่างง่าย แต่ละคนจะต้องมีจิตใจที่พร้อมที่จะทำใหม่แก้ใหม่ให้ได้ด้วยนะครับเมื่อไม่ครบองค์ประกอบนั่นก็คือไม่สามารถนำมาใช้ในการดับเพลิงเจ้ากรรมได้ นะครับทุกอย่างมันเป็นลักษณะของการทำภารกิจสร้างบุญจำเพาะเจาะจงให้กับกรรมและเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยเฉพาะเจาะจงถึงจะมีพลังที่จะไปสลายหรือไปต่อรองกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ จึงเป็นเรื่องราวเป็นธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งในการดับเพลิงเจ้ากรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายท่านก็ภูมิใจมากเลยเมื่อผ่านการดับเพลิงเจ้ากรรมไปได้ นะครับเพราะว่าเขาได้ผ่านอุปสรรคมากมาย เรียกว่าทุ่มเททั้งกายใจ สุดท้ายแล้วก็สามารถสำเร็จในการดับเพลิงเจ้ากรรมของเขาเอง หลายคนฟังก็จะไม่เข้าใจในเรื่องของเขาว่าเขาเจออะไรเขาเป็นยังทำไมเสร็จภารกิจแล้วแชร์ประสบการณ์ถึงได้ดีใจอะไรขนาดนั้น นะครับถ้าเราไม่เจอกับตัวเราเองเราก็จะไม่ทราบแต่ผู้ที่เขาเจอธรรมชาติการดับเพลิงด้วยตัวเขาเองแล้วเขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ธรรมดาเลยที่เขาเองจะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้เมื่อเขาทำได้เขาเริ่มรู้ศักยภาพดวงจิตของเขาเองทุกดวงจิตมีพลังจิตเพิ่มขึ้นแล้วก็พอที่จะต่อสู้อุปสรรคต่างๆนานาฟันฝ่าวิบากกรรมไปได้และจะเข้มแข็ง เมื่อการดับเพลิงเจ้ากรรมเสร็จสิ้นลงเขาก็จะรับการ เรียกว่า สลายให้วิบากกรรมนั้นจางมาลายหายไป เป็นระยะเวลาหนึ่งที่เขาจะสามารถมาปฏิบัติธรรมได้ดีแล้วเมื่อมีวิบากกรรมลูกใหม่เข้ามาเขาก็จะมีภูมิต้านทานที่จะต่อสู้ต่อไปเพราะเขาเริ่มมีกำลังในดวงจิตแล้วจากการเข้าสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน และนี่ก็คือธรรมชาติของการดับเพลิงเจ้ากรรมนะครับที่จะนำมาเสนอให้ทุกท่านนั้นอาจจะได้ติดตามนิทานของทานตะวันอย่างสนุกสนานและก็ได้ลุ้นได้เชียร์ให้กับผู้ที่อยู่ในภารกิจว่าจะสำเร็จหรือไม่มีหลายท่านก็ไม่สำเร็จนะครับทำภารกิจก็ค้างค้างคาคาก็มีบางคนก็ลืมไปเลยภารกิจที่ได้รับมอบหมายแล้วก็จำไม่ได้อย่างนี้นะครับบางคนก็มาถึงจะเสร็จภารกิจอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็มาแพ้ใจตัวเองไปต่อไม่ได้อย่างนี้ขออนุญาตออกจากภารกิจอันนี้ก็มีนะครับมีและผู้ที่ฟันฝ่าดูเหมือนจะไม่จะรอดหรือไม่รายนี้แต่กลับฟันฝ่าจนจบภารกิจได้แล้วก็มีการสรุปธรรมะอย่างเด่นอย่างยอดเยี่ยมนะครับดวงจิตมีพลังอย่างยอดเยี่ยมเป็นการแบบพลิก สถานการณ์นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเมื่อจบภารกิจนี้ก็มีเหมือนกัน ครับสำหรับตอนนี้นะครับตอนที่80ทานตะวันก็ขอจบเรื่องเล่านิทานของทานตะวันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ